ว้า วิวดีจัดทุกคน เย็นมากเลยนะ มัน เข้าหน้าหนาวแล้ว สบายไหมเซียนกลับมาบ้าน สบาย สบายปะ
สบายโบ
สบายโบอะไรของมันวะน่ะ โอ้ยได้แล้ว โอ้ เกิน ตัวที่3นะครับ
นี่ไง
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ไม่โฟกัส
เกือบไม่ได้กิน
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับรายการ เกือบเซียนอีกแล้วนะครับ อีกแล้วที่เลย EP แรก วันนี้ก็จะเป็น EP อะไรเพื่อน EP อะไร หาแมงครับโอ้ย้อนแสง หรือว่า ภาคกลางเขาเรียกว่าแมงทับ แล้วก็ด้วงกว่าง ไปเลย let's go เอาละครับ
มันบ่มีเอามีแนมเห็นแล้ว
<laughs> เซียนจริงไหมเนี่ยครับ
นี่
แข้งโตโคตรเหมือนเลย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ได้แล้ว โอ้
แรก
มึงเฮสิ
เอ้ย
ได้มาแล้วครับ2ตัว ไหนดูหน่อยเซียน นี่ครับเจ้าจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ว้า กลับมาบ้านก็ อากาศดีสดชื่น ไม่มี PM 2.5
บ่มีแน่มึงเราเห็นอยู่ มา
ทำไมกูพูดอีสานไม่คล่องวะนี่ทำคลิป
นี่ก่อนต้นนี้ครับ
มันมีไหมเนี่ยเซียน
บ่มีครับเซียน ไป
มึงเคาะทำไม มึงไปเคาะทำไม
โอ้ ทีนี้เฮาสิมา สู้ฝีมือความเป็นเซียน สมัยเด็กน้อย พากันมาเคาะ
โอ้มึงจะเดินไปไหนนี่ โอ้ย้อนแสง ว้าว ย้อนแสง
บ่มีบ่มี
ไปเซียนเขาบอกว่าไม่มีแล้ว
ต้นฟ้าบ่ลูก
จัด อุปกรณ์คุ้มแป้งให้ถูกจัด
อุปกรณ์ไหนดูอุปกรณ์เราหน่อยครับ โคตรจำเป็น <laughs> หาได้ในป่าด้วย
โอ้ย
อุปกรณ์ใส่เราดิ
นางอย่างเงี้ย
แมงคามมาโกงแมงคาม
กูไม่ข้ามแล้ว
ไปไป
ว้าว
ดูคุณผีเด้เพื่อมีนี่
ถึงที่แล้วทุกคน เราจะหาด้วงกันนะวันนี้ มันมีไหมเซียนมีแน่ๆไหม
น่าจะ
น่าจะ
อาจจะบ่มี
<laughs> ไม่มีด้วย มังพากูมาทำไมเนี่ย <laughs>
ระวังเด้อ
โอ้
โอ้ใบคือหน่อยเนี่ยปกติเนี่ยใบเขียว
มันกินหมดแล้วมั้งเซียน
โอ้ยมีตัวเลยปกติสิแนมเห็นเลย โอ้ยเห็นมีตัวอย่าง
ที่บ้านผู้ชมมีไหมครับแบบนี้ อุ๊ย
เฮ้ย
อะไรตกวะ
นี่ยังบุ
งูตกมาไม่ใช่เด้อ
ย่างหาเขียนไม่เห็นเลยว่าตัวนี้
ถูกด้วย บ่ติ แม่นบ่
ไปแล้วไปแล้วแมงคามแมงคาม
เฮ้ย
แม่นกูคือ
มาแล้วทุกคน
ข้างล่างสิ
โอ้โห ไหนวะ ว้าว มันตกไหน เซียนมันตกไหนเซียน
ข้างล่าง
โอ้ ทำไมมันลำบากแท้ ตรงไหนวะ โอ้โห ดูดิ ตรงไหนวะ มีเอ้ย
เห็นไหม มันส่งไปข้างหลังมึงอ่ะ มันไปข้างหลัง
จับกล้องแล้วไม่ถนัดเลยวะ โอ้โห แล้วมันไม่เห็นที่ตรงตกด้วย
นั่นละอ้อยมันตกหมองมึงอ่ะหมองมึงเหยียบเลย
มั่วปะนี่เซียน
เออ เดี๋ยวกู
มึงเห็นทำไมไม่มาหาวะ เฟลทุกคน หาด้วงไม่เจอ
แค่ภาคกลางเขาเอิ้นว่าหยังวะ
ด้วงกว่าง กับแมงทับ แต่จริงกูก็อยากพูดอีสานนั่นเอง ถ้ามันดำเนินรายการได้ ไป มุฟ
เว้ย
เฮ้ย ว้าว เก
แต้มสองครับแต้มสองไป
ิน ตัวที่สามนะครับ
มันตก
เซียนกูมั่วปะเนี่ยเซียนผมไม่หาเลย ไปหมายต่อไปทุกคน ไปตัดไปเลย
บ้านนั่งคุ้มบ้านบ้านยาวยังว่าจับทางเอง
หน้าพวกแมงมันไม่บอกหายแน่เลย
โอ้
เอาว่าง
ว้า วิวดีจัดทุกคน เย็นมากเลยนะมัน เข้าหน้าหนาวแล้วสบายไม่เซียนกลับมาบ้าน
สบาย
สบายบ่
อุ่นใจ
สบายกู
สบายบ่อะไรของมันวะน่ะ
อุ้ย
โอ้
เนี่ย
ตอนนี้เราก็มาแบบสไวโวเลยทุกคน
ไปบ้านเฮียต่อแบบ บ้านแมงสาบไอ้ไม่ยังเห็น
มาเลย
แต่เรื่อยอยู่ได้บวกด้วยมากกว่า
ลักป่าวะ นี่นี่
เฮ้ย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 ไปแล้ว
นี่
เฮ้ย ว่าไม่โฟกัส
ขับเลย เกือบไม่ได้กิน นี่ครับผลงาน หมอจะมาหา
สามตัว ผมบอกเลยว่าถ้าคนในเมืองเนี่ยไม่มีสิทธิ์ได้เห็นแม้แต่ขามันผมบอกเลย เพราะว่าในเมืองนี่ป่าคอนกรีตมาก อันนี้ต้องแบบ ที่อุดมสมบูรณ์จริงๆแล้วก็มีต้นไม้นี่เขาเรียกว่าต้นอะไรนะที่มันอยู่ ต้นกระถินเทพาใช่ไหมเพื่อน แล้วก็อะไรอีกนะ
ต้นขา
ต้นขาไม่ใช่ด้วง
แล้วก็ต้นเอียงวะที่ห่อความนะ
โอ้ โอ้โห my god ต้นประดู่
2,000 years later.
ให้ไปความเหนือเรื่อยๆดิ
เอาคือบ่มีคนมาหาวะ
เขา
ดู
โอ้มัน
ว้า
ปลาเนี่ยก็กี่ปลามันมาอยู่น้ำซอกหิน
เออเขาน่ะลองต้องหาว่าจับเอา
เอาบ่ได้แม่
ว้า
ขาหน่อยไปยาก
ว้า
ร้อง
หัวแพ้
ถึงละ ไม้เด็ดใช่ไหมเซียน ไม้เด็ดไหมเนี่ย เอา
ไปเฮา
หัวหัว
มาเนี่ย
อะไรของมันวะน่ะ
เอา
โอ้ยเห็นทุกตัว
มันจะมีไหมเนี่ย โอ้ปวดแขน <laughs> นั่นไงหนึ่งตัว ว้าว โอ้มันวิ่งไวนะ โอ้ เป็นคู่เลย อุ้ยมัน หล่นมาตายทั้งหลายตัวอุ้ย
ผู้เด้ผู้เด้
โอ้
โอ้ย
โอ้ โคตรเยอะ แรงอะไรเข้าตาวะ
โอ้แม่ข้ามแม่ผม
ปลาปลาอย่างเห็น
มา
เดี๋ยว
โคตรเยอะทุกคน หมายเด็ดเลย
เอ้ยอันนี้ก็แม่นเนาะ อ่ะ
โอ้ตัวเล็กปล่อยไหม ว้า
ไว้ใหญ่ยังไปกำใส่กันจ้ะ
เฮ้ยเอาขวดมาใส่แม่
เอาน้ำไม่ไหวเลย
มีแนวจอขวดบ่ล่ะมันสิใส่ได้บ่
โคตรเยอะ ว้าว โคตรเยอะเลย ผมเห็นขายในกรุงเทพนะตัวละ100 กว่าเลยนะ
เออจ้าคุณตัวไม่หรอกมันเป็นม่วง กระโดดนะ พูดว่าหัวใจไม่น่าถึง เอ้ยค่ะ
เรียบร้อยได้อีกแล้ว
เอาสิ มันหามันได้สั้นให้แล้วแล้วมันจับแน่นเข้าใจ
ถึงไปฟังบ่
บัว มันบ่ขึ้นมา อยากกินได้จังถึงด้วย
ไว้ได้ปลาหลายชิบหาย
ได้แล้วตัวกลางเนี่ยเราไม่ได้ เชื่อเลย ตัวมันก็เป็นมันเนี่ย ขวดไม่โตข้างล่างเห็นเลย เอาจะเอาคือเอาขวดมานั่นไม่ไหวหมุนออกได้ขวดคอยปาดบางอย่าง เอาไปใส่ขวด
แป๊บนึง เจ็บตา หมดแล้วมั้ง เพราะว่าตกในป่าโคตรเยอะ
ถามพาม
เรียบร้อย ไปต้นต่อไปเลยทุกคน
เอาตัวนี้ปกติมีเด้ผมว่าเอาประมาณเนี้ย นี่ดิ
ทำไมเราหลายคอนเซปต์จังนี่ ลงทางไหน
ลงทางที่
ว้า ปุ๊บปั๊บอย่า
นี่เด็กมันตาบ่
ได้แล้วตัวหนึ่งแต่ว่า
ตาย
มันน่าจะหมดอายุไข่แล้วเพราะว่า ปกติด้วงมันต้องวางไข่แล้วก็จากไป
ยังไม่ตายเลยเอาลอง
นี่เหรอ
เข้าไปกันถูก
ตกลงจะเอาอะไรกันวะเนี่ย
แล้วบอก
หลายคอนเทนต์เกินจะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรเนี่ย
อุ้ยมีที่พออยู่บนนี่ มีใคร
แล้วไปวัน
แง้มตาไง
นี่แม่วันว่าอะไรก็ดึงสิ
อ๋อ
เหมือนกัน
โอ้โคตรผ่อนคลายอ่ะ
มันข้ามไปว่าไงมองลงๆเลย
เสียงน้ำ เสียงธรรมชาติ ผ่อนคลายจังเลยแต่ว่าน้ำขุ่น
ตาดิ ตาได้เหรอ ไปแม่
<laughs> พูดดังๆหน่อยเซียนพูดดังๆหน่อยมันไม่ได้ยิน
ไปแม่
เอา
<laughs> เรียบร้อย
แม่งบอกว่าเลยก็ให้กูลง
เดี๋ยวได้ลงมือหันไม่โต บ่ได้
ยกเว้นผมเป็นตากล้อง
นี่ดิ
ว่ะ ระวังระวังระวัง
เนี่ย แค่ไหนที่ได้ป่าได้บ่นี้ เอาเจ้ากลัวจะสู้เบิ่งอย่าดึงเนี่ยมันสิขาด จะไล่ตีนแหนี่
หุยหุยอะไร
นี่เหมือน
อย่าเหยียบดิ
ไม่ป่าหรือเปล่า
เจ้าดึงแหมันน่ะมันสิถือเอง เจ้าเปิดตีนแหขึ้นบ่
ใช่ไหม สวบลงไปเลย
<laughs> มึงคนละสำนักใช่ไหมเนี่ยเซียน
บ่มีเหี้ยยังเลย
ถือนี่ถือนี่
เมื่อวานเหียเราจะมาหาแมงคาม
นี่ กูต้องตั้งชื่อคลิปว่าอะไรวะ ฮะถามจริง <laughs> คอนเทนต์เยอะเกิน
โอ้มึงนี่ตัวนี่ ไปจำได้เรื่องของวันสิ
สภาพบ้านแหแม่ง
แต่ไม่อยากปล่อยมันนะ
โอ้เย็นสบาย ประมาณกี่องศาวะ เดี๋ยวโทรศัพท์ล่ะ
ไม่รู้
เอามันจะไม่หายเหรอ
นี่ค่ะนี่คือไก่ ไอ้ที่ไหน คือไปบอกปลาขวัญไป ไปบอกปลาขวัญ ไปใส่
โอ้ คลิปคุณได้ลงประมาณ3 ชั่วโมงอะดูทรงละ คอนเทนต์เยอะเกินไปเซียนเขาพาไปก็มา มาเวอร์ชันต่อไปละ
ไม่มี
เอา
ยางไปแล้ว
อุ้ยเอาเรื่องอุ้ยเอาเรื่องว่ะทุกคน
เอ้ย ออกละไอ้เหี้ย
เอาเฮ้ยนั่น
ออกวะ
ตัวเล็กมันตัวเล็ก
เอากระปลาขาวหน่อยไหม
แต่ว่าแห่เรามันนั่นใหญ่ปะ
บ่หนา
ตามันใหญ่
บ่หนาอยู่
เฮ้ยอย่าพูดดิไม่ได้ทำอ่ะ
เฮ้ยออกละเจ้าเห็นมันโดดเดินหัน
ป้าหัวขึ้นมาเหรอวะ
เกลืออะไรนี่
ว้าเรียบร้อย
ปลากระสู
ไปอ่ะ
ปลาขาวหางแดง
โอแมน mission complete อยู่อันเนี้ย ถือขึ้นมาดิ ได้ด้วงกว่างเยอะอยู่แล้วก็แมงทับประมาณ3 ตัว
เราเวอร์ที่
อันนี้ฟัง แบบ วิวสวยจัด <laughs> อากาศโคตรเย็นทุกคนอากาศประมาณ18 องศาได้
ไปโรงเรียนเลยเดี๋ยวเอาของไปเลย
เอาไป
ว้าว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 ไม่ <laughs> เจอเจ้าถิ่นวะ
ของหวาน
ว้าว เจ็บ
เจ็บเขียว
เจ็บแค้ว
ไหวพวกดี
โอ้ ที่ไหนเราจะส่งเข้าบ้านเราใช่ไหม พูดหน่อยพูดหน่อย โอ้ จะมาเขินกล้องอะไรวะ โอ้ยพระอาทิตย์ตก รอย้อนแสงไปหน่อย โอ้ย เจอกันที่บ้านเลยทุกคน ไป
นี
ทำเมนูอะไรครั่บ
ขั่วแมงคาม นี่เลยครับ เครื่องปรุง ผงนัวครับใส่ลงไป
โอ้ กระดูกผุหมดอะ ไป
แล้วเราก็คั่วให้น้ำแห้งเลยทีนี้
ใส่กี่อย่าง
สองอย่าง
รสดีล่ะรสดีไม่ใส่
บ่
มา
ตัวใหญ่นะ
ปิดเลย
เออ
เออปิดเลย
อธิบายไม่ถูกแล้วอร่อยดีมัน
แซ่บไปก่อน
อร่อยทุกคน ดูคลิปเลย <laughs> ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดดิ่ง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเราจะไปทำอะไรสวัสดีครับบ๊ายบาย
อร่อยเกิน